เกิดในราศีมังกร มาดูซิชาวราศีมังกร ดวงของคุณนะคะ ชาวราศีมังกรนะ เดือนกรกฎานะคะ ชาวราศีมังกรดวงเป็นยังไงบ้างนะคะ พื้นฐานดวงชะตานะคะ เป็นแบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงนะคะ แต่ถ้าผ่านเข้ามานั่นแสดงว่าท่านอยากให้รู้เรื่องดวงชะตาตัวเองนะคะนะ มาดูกันนี้ วันนี้จะเปิดให้แบบเซลติคอร์ส สำหรับชาวราศีมังกร ขอให้มังกรดวงดีดวงเปิด รับโชครับเงินรับทรัพย์ ร่ำรวยมั่งคั่งนะชาวมังกร ใครที่เป็นชาวราศีมังกรนะคะ ใบแรกมังกรขึ้นจัตติก 8 เหรียญ 6 เหรียญ Page of Cups The World Queen of Wands The Tower Devil The Magician 4 ดาบ เดือนหน้า ราศีมังกรมีสิ่งที่ไพ่ต้องเตือน ดวงต้องเตือนนะคะ มันขึ้นมาว่าเดือนหน้า ชาวราศีมังกรนะคะ ในเรื่องของการเงิน คุณจะได้ปิดยอด ปิดหนี้ ปิดหนี้บัตร ปิดหนี้เครดิต ปิดในเรื่องของการเงิน การเงินคุณจะไหลลื่นดีนะชาวมังกร มังกรรอเงินได้เงินนะคะ มังกรขอเงินกับใครก็จะได้นะ เดือนหน้าขึ้นเลยชาวราศีมังกร มีเกณฑ์ไปพัวพันนะคะ กับสายมู การมูเตลูขอจะประสบความสำเร็จ เพราะมันขึ้นมาว่า เดือนหน้านะ คู่รักคนรักอาจจะมีเกณฑ์การป่วยไม่ค่อยสบาย คนในครอบครัวป่วยไม่ค่อยสบายนะคะ เพราะฉะนั้นชาวมังกรสามารถขอได้มูได้ sixth sense สัมผัสเปิดตาที่3เปิดนั่นเอง เพราะนั้นเดือนหน้าขออะไรครูบาอาจารย์จะได้สำหรับคนที่มีครูบาอาจารย์อยู่แล้ว คนที่มีญาณ คนที่ชอบปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีอยู่แล้วนะคะ ถือศีลภาวนาได้จะดีมาก เพราะมันขึ้นในเรื่องของ ชาวมังกรสุขภาพนะคะ สุขภาพเลยนะคะ การนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอนะ การเครียดในเรื่องของการหมุนเงินเดือนหน้านะคะสำหรับใครที่หมุนเงินรอเงิน มีเงินให้ได้หมุน มีเงินเข้ามาแน่นอน มีเกณฑ์การปิดบัตรหนี้บัตรนะคะ มีเกณฑ์การใช้จ่ายการเงินดีขึ้นราบรื่นนะ และบุตรบริวารนะคะ จะให้โชคให้ลาภนะคะ เด็กให้โชค บุตรให้โชค เด็กให้โชคนะ ไพ่ The World มานะคะนะ มันขึ้นเลย ในเรื่องของครอบครัวอุดมสมบูรณ์ การเงินจัดการได้จบปัญหาภาระหนี้สินเคลียร์ได้ การงานนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะ การงานหัวหน้าในที่ทำงานผู้หญิงคอยช่วยนะคะ ผู้หญิงคอยช่วยนะ ผู้หญิงนำทาง หัวหน้าใจดี หัวหน้าคอยช่วยนะคะ สุขภาพร่างกายคนรักให้ระวังด้วย มีเกณฑ์การซ่อม รถให้กับคนรักนะคะ ซื้อของให้คนรัก โทรศัพท์คนรักเสีย ของรักของหวงเขาพัง มีเกณฑ์การจ่ายเงินให้เขานั่นเองนะ และมันขึ้นมาว่าชาวราศีมังกรนะคะ เดือนหน้านะคะ ขอให้คุณปฏิบัติ หน่อย ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติธรรมหน่อย เพราะมันขึ้นมาว่า ราคะมานะคะ โมโหโทสะมาเลยนะคะ มันขึ้นมาเลยนะ มันขึ้นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกรุนแรงโมโหโทสะนะ งอนเรื่องของคู่รักคนรักในเรื่องของการ มีความรักกันแบบลึกซึ้งอะนะ มันขึ้นมาว่าชาวมังกรแลมีอารมณ์ นะคะ แลมีอารมณ์นะคะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดความรู้สึกการควบคุมของตัวเอง เพราะฉะนั้นทำสมาธิหน่อยนะคะ สวดมนต์ภาวนาหน่อยนั่นเองนะ จะดีมากเลยนะ The Magician มานะ อยากได้อะไรจะได้นะคะ งานที่เหมาะกับชาวมังกรจะเป็น จริงๆจะเป็นเซลล์ได้ เป็นเซลล์เป็นการค้าขายเป็นการพูดการเจรจาได้นะคะ และคนที่เหมาะกับชาวมังกรเนี่ยจริงๆอ่ะผู้พิพากษาได้ นะคะ เป็นผู้พิพากษาได้ เพราะเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะใฝ่รู้ มีความรู้ มีเหตุและมีผลมารองรับนะชาวราศีมังกรเนี่ยไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆนะ เป็นคนยุติธรรมแล้วก็เป็นคนหัวแข็งด้วย ชาวมังกรไม่ค่อยเชื่ออะไรใครหรอกนะคะ นอกจากจะเจอเองเจ็บเองนักเลงพอนะคะ เพราะฉะนั้นชาวมังกรถ้าผ่านเข้ามานะคะ มันมีไพ่ที่ต้องเตือนด้วย มันมีไพ่ที่ ลดลา คนรักคนในบ้านจะพังสุขภาพคนรักคนในครอบครัวไม่ค่อยดี เพราะนั้นดูแลคนในครอบครัวหน่อยนะคะ มันขึ้นไพ่เตือนนะ ให้คุณทำบุญ ให้คุณทำบุญ ให้คุณกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีด้วยนะคะ จะดีมากในช่วงนี้นะ เพราะมันขึ้นคุณมีสัมผัสมี sixth sense สื่อสารได้กับทั้งคนและผีและวิญญาณในเดือนหน้านะ ในเดือนหน้าคือขึ้นมากๆเลย เพราะฉะนั้นมันขึ้นมาว่าในเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะ ถ้าเครียดจนเกินไปมีเกณฑ์การเข้าโรงพยาบาล มีเกณฑ์การป่วยนะคะ เพราะนั้นดูแลตัวเองให้ดีๆ พร้อมรับพร้อมรบนะคะ และชาวราศีมังกร อยากจะแก้เคล็ดเสริมดวงทำยังไงล่ะนะคะทำสวยศัลยกรรมทำหน้านะคะ หรือตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ มีการ เอาเข็มแทงนะคะ ใช้เข็มนะคะ บริจาคเลือดบริจาคอะไรนะเป็นการแก้เคล็ดไปนะคะนะการแก้เคล็ดของชาวราศีมังกรเดือนหน้าก็จะเป็นการถวายสังฆทานนะคะ การซื้อผ้าขาวห่อศพบริจาคนะคะโลงศพนะคะจะดีมากนะคะเป็นการ ทำกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีนะคะ สวดมนต์นะจะดีมากนะคะนะสวดมนต์ได้จะดีมากๆเลย และชาวราศีมังกรในการเงินคือบอกเลยว่าเปิด งานดีเงินดีโบนัสรอได้สมหวังสมน้ำสมเนื้อ พูดอะไรเป็นตามปากนะเดือนหน้า เพราะนั้นให้พูดแต่สิ่งดีๆ คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะ เลขหน้าไพ่ของชาวราศีมังกรเดือนหน้าจะเป็นเลข 16 165 นะคะ 1650 นะคะ เลขหน้าไพ่ของชาวราศีมังกรนะคะอันนี้เป็นภาพรวมนะคะนะเพราะนั้นใครที่ผ่านเข้ามานะคะ สิ่งไหนที่เตือนไว้ขอให้ไปแก้ก่อน มันจะได้ไม่เกิดขึ้นนะคะ แต่สิ่งไหนที่คุณคิดว่าโอ้ในเรื่องการเงินฉันจะปิดหนี้ปิดบัตรแหละนะคะ พยายามควบคุมให้ดีนะ วางแผนนะคะ ให้ดีๆนะและอย่าเครียดมากเกินไป เพราะมันจะทำให้คุณล้มป่วยหรือเจ็บป่วยได้ เพราะฉะนั้นคนในครอบครัวดูแลสุขภาพร่างกายเขาด้วยแล้วกันนะคะสำหรับชาวมังกรนะคะ